สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กันกับเกม Storyteller เหมือนเดิม หลังจากที่ห่างหายไปนานมากเพราะว่ามัวแต่ไปทำ stream นะครับ เราก็มาต่อบท 11 กันเลยครับผม บท 11 ราชา ร้ายกาจ สัมพันธ์รักของคนที่ สัมพันธ์รักของคนไม่ซื่อสัตย์ทั้งคู่ สัมพันธ์รักของคนไม่ซื่อสัตย์ทั้งคู่ งั้นก็แสดงว่า ราชินีและราชาก็ต้อง แต่งงานกันหรือสมรสกัน แล้วหลังจากนั้น ผมเอาเป็น ราชาได้เกิดความจำเสื่อมขึ้นมา หลังจากนั้นก็ได้ไปไฟกับราชินี แล้วมารักกันใหม่จะรักกันไหม แล้วความจำเสื่อมต่อแล้วก็มารักกันอีกที ฮะงั้นก็เป็นอย่างนี้เปล่าอาจจะเคยทะเลาะกันมาก่อนแล้วก็ต่างคนต่างความจำเสื่อมแล้วมารักกัน <laughs> ก็ไม่ใช่อยู่ดิ ฮะเอ้า ได้เฉย งั้นก็โอเคเรื่องราวก็เป็นอย่างนี้นะครับก็คือ ราชาและราชินีก็ได้แบบเคยทะเลาะกันนะครับหลังจากนั้นเวลาผ่านไปก็ได้ความจำเสื่อมทั้งคู่ แล้วได้กลับมาตกหลุมรักกันแต่พอลิ้นกับฟันครับอยู่ด้วยกันไปนานๆก็เกิด ทะเลาะกันเหมือนเดิม มันเป็นอย่างนั้นแหละ <laughs> เจตนาร้าย การประหารคู่ การประหารคู่งั้นก็แสดงว่าวันหนึ่ง พระราชาและคนใช้ได้ไปแอบกุ๊กกิ๊กกันในขณะที่ราชินีได้แอบเป็นถ้ำมองอยู่ หลังจากนั้นราชินีก็ได้สั่งตัดหัวพระราชาซะ ราชินีสั่งตัดพระราชาได้เลย และราชินีก็ได้ทำการ เช็คบิลกับสาวใช้เรียบร้อย option เสริมก็คือ ที่ซึ่งราชาทำการแก้แค้นงั้นก็หมายความว่า อันที่ต้องมาอยู่ตรงนี้แล้วฉากต่อไปก็ต้องเป็น ราชามาแก้แค้นให้กับคนใช้ โอเคง่ายๆนะครับอันนี้ไม่มีอะไรมากเลย กวาดล้าง สามหัวหลุดจากบ่าสามหัวหลุดจากบ่า สามคนเลยเหรอ ถ้าผมจำไม่ผิดคือ เดี๋ยวนะหนึ่งผมเช็คก่อน แล้วถ้าเป็นบารอนนะ แล้วถ้าเป็น งั้นก็แสดงว่า บารอนได้ทำการลักพาตัวราชาไป แล้วหลังจากนั้น ก็ ราชินีก็ได้ไปพบรักกับอัศวิน What the fuck ถ้างั้นก็ต้องลักพาตัวราชินีแล้วหลังจากนั้น อัศวินก็ได้เข้าไปช่วยราชินีแล้วราชินีกับอัศวินก็ได้นัดพบกันณสวนดอกไม้ ในขณะที่ราชากำลังไปยืนเยี่ยวอยู่ข้าง พุ่มไม้ และหลังจากนั้นพระราชาก็ได้สั่งตัดหัว ของ อัศวินคนแรก แล้วก็สั่งตัดหัวของราชินี แล้วก็สั่งตัดหัวของบารอนซึ่งไม่น่าจะได้ <laughs> เอ ไม่มีใครจับบารอนเลยนี่หว่า แต่ถ้าเป็นบารอนจะจับทุกคนเลยใช่ไหม ถ้าเป็นบารอนจับทุกคน แป๊บนึงครับผมลองเปลี่ยนตัวแปรก่อน ถ้าเป็นราชินีแล้วเป็น แต่ราชินีก็จะ ไม่ชอบอัศวินถ้าอัศวินไม่ได้ไปช่วยอ่ะ ถ้าเปลี่ยนตรงเนี้ย ก็ต้องเป็นสั่งตัดบารอนก่อนแล้วก็ อย่าบอกนะว่าพระราชาก็มาเก็บ นี่ไง โอ้โห โอเคครับแสดงว่าตอนแรกผมเข้าใจถูกแล้วแต่ผม ลำดับการประหารผิดผมนึกว่าจะเป็นพระราชาสั่งตัด หัวคนเดียวนะจริงๆก็คือ ราชินีเขาแก้แค้นบารอนก่อนแล้วหลังจากนั้นพระราชาก็ จัดการราชินีกับอัศวินที่เพราะว่าเป็น แบบเป็นคบชู้กันนะครับโอ้โห เรื่องราวก็เป็นประมาณว่าบารอนจับตัวราชินีไปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นอัศวินก็ได้ทำการมาช่วยเหลือราชินี แล้วก็เลยทำให้ราชินีโปรดปรานอัศวินนะครับในขณะที่พระราชานั้นกำลังแอบซุ่มดูอยู่ในพุ่งหญ้าแอบฉี่ไปเห็นพอดีไง หลังจากนั้นนะครับราชินีก็ได้ทำการ สั่ง ตัดหัวของบารอนและหลังจากนั้นพระราชาก็ได้ทำการมาจัดการคู่ชู้ก็คือราชินีกับอัศวินโอ้โหโอเค เลื่อนตำแหน่ง จากยาจกสู่บัลลังก์จากยาจกแสดงว่าเป็นสาวใช้ จากยาจกสู่บัลลังก์งั้นก็แสดงว่าวันหนึ่ง พระราชาแล้วก็ พอร์ตเดิมพระราชาแอบกุ๊กกิ๊กกับสาวใช้สาวใช้เลยจึงทำการจะฮุบบัลลังก์โดยการจับราชินีไปขัง อ้าว งั้นก็สลับกัน และพระราชาก็มาช่วย นะและจากนั้นพระราชาก็ได้ทำการ สั่งประหารราชินี อุ้ย แล้วก็ได้ทำการแต่งงานกับสาวใช้ โอ้โห โอเคครับเรื่องราวเป็นอย่างนี้นะครับก็คือ วันหนึ่งสาวใช้กับ พระราชาก็ได้มาแอบกุ๊กกิ๊กกันในขณะที่ราชินีกำลังเดินเล่นอยู่ในสวนดอกไม้ก็ได้แอบมาเห็นนะครับหลังจากนั้นราชินีซึ่งโมโหสาวใช้ก็ได้ทำการ จับสาวใช้มาขังอยู่ในคุกใต้ดิน หลังจากนั้นพระราชาซึ่ง ได้ทราบว่าสาวใช้นั้นหายตัวไปก็ได้มาพบสาวใช้ในคุกใต้ดินได้ถามเรื่องราวว่าเกิดอะไรขึ้นสาวใช้ก็ได้บอกว่าฉันถูกราชินีจับมาขังตัวหลังจากนั้นพระราชาก็ได้สั่งทำการสั่งประหารราชินีแล้วก็แต่งตั้งสาวใช้ เป็นควีนคนใหม่เป็นราชินีคนใหม่เนี่ย มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ อุบาย บารอนปกครองแต่เพียงผู้เดียว บารอนปกครองแต่เพียงผู้เดียวงั้นก็แสดงว่า วันหนึ่งบารอนได้ทำการผลักพระราชาลงเหวไปซะ แล้วราชินีก็ได้เหงาเศร้าเดียวดาย แล้ว บารอนก็ได้แต่งงาน ทำไมอ่ะ แล้วหลังจากนั้นคนใช้ก็ได้ทำการลักพาตัวราชินี บารอน แล้วแต่งงานกับคนใช้เหรอ เดี๋ยวผมเคลียร์เนื้อเรื่องกันนะครับผมอยากรู้ว่าการลักพาตัวเนี่ยใครจะทำให้ใครได้บ้าง งั้นแสดงว่ามีแต่บารอนที่สามารถทำได้ ไม่ใช่ไม่ใช่บารอนก็ เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อาจจะเป็นการลักพาตัวราชินีไปแล้วก็ ท่านราชาก็ได้ไปแต่งงานใหม่กับสาวใช้ ไม่แต่งกันก็แสดงว่า ก็ต้องราชินีก็ต้องเสียชีวิตก่อน แล้วหลังจากนั้น ก็ได้ทำบารอนก็ได้ทำการลอบสังหารพระราชาต่อ แล้วก็ บารอนก็ได้แต่งงานใหม่กับสาวใช้ แล้วหลังจากนั้นบารอนก็ได้ทำการ ลอบสังหารสาวใช้ โอ้โห บารอนนายนี่แย่มากเลยนะครับก็คือ นิทานเรื่องนี้ นิทานตอนนี้ก็เป็นประมาณว่าบารอนได้คิดการใหญ่นะครับโดยการที่จะ ฮุบบัลลังก์ไว้แต่เพียงผู้เดียวบารอนก็ได้ทำการลวงล่อ ราชินี บอกว่าไปดูพระอาทิตย์ ไปดูพระอาทิตย์ตกกันไหมครับที่หน้าผาอะไรอย่างนี้ไงแล้วพอราชินีนั้นหลงกลก็บารอนก็ได้ทำการผลักราชินีตกจากหน้าผา ซึ่งพอพระราชาทราบข่าวถึงการเสียชีวิตของราชินีพระราชาก็ได้แต่งตั้งสาวใช้เป็นราชินีคนใหม่หลังจากนั้นบารอนก็ได้ใช้มุกเดิมโดยการชวนพระราชาไปดูพระอาทิตย์ตกยามเย็นก็ได้ บารอนก็ได้ทำการลอบสังหารพระราชาต่อครับ หลังจากนั้น บารอนก็ได้ ไปแต่งงานกับสาวใช้ซึ่งเป็นราชินีคนใหม่ เมื่อแต่งงานเสร็จบารอนก็ได้ทำการปลิดชีพสาวใช้เพื่อ ครองบัลลังก์แต่เพียงผู้เดียวโอ้โหโอเคครับทุกคน แม่บท11แล้วก็ผ่านไปอย่างง่ายดาย ยังเหลือ อีก10มงกุฎยังเหลือพื้นที่ให้ผมโม้อีกหลาย part เลยครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามมากเลยนะครับสำหรับ part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับ